ช่อง Dew Channel กันอีกแล้ววันนี้ผมก็พามาทำไอติม เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเดี๋ยวผมขอไปหยิบไอติมมาก่อนแป๊บนึง นี่ไอติมอ่ะ นี่ไอติมที่ผมทำนะ
เสียบสิ เห็นไหมเยียบไป
<laughs> นี่ครับไอติม นี่ น่ากินไหม
วางโง่อยู่ก็เหวอ
นี่ แต่อันนี้มันยังไม่เป็นอ่ะ
นี่
อืมอร่อย
ดูมาดูเลย เขาขนมโลกมันถูก
นี่นะ อืม อร่อยมากเลย โซดาแบบ ซ่ามาก อร่อยอ่ะ วิธีแรกนะ เดี๋ยวจะบอกวิธีทำให้ ขอเอาไปแช่ตู้เย็นแป๊บ มาวิธีทำ วิธีทำหนึ่ง หาแบบเป็นนมก็ได้น้ำเปล่าเราเป็นไอติมอ่ะ หาน้ำแดงทำก็ได้เทใส่ หรือว่าจะเป็นนมข้นสดก็ได้ใส่ลงไปแล้วก็แช่ไว้หนึ่งคืนหรือยี่สิบสี่ชั่วโมง มันก็แบบ จะแข็งตัว เป็นไอติมอ่ะ แล้วก็เอามากินเป็นแบบ สบาย บ้านไหนที่ไม่มี กรวยทำไอติมอ่ะ ใช้แบบที่ทำน้ำแข็งก็ได้ แล้วก็เทน้ำ น้ำอะไรสักอย่างแล้วก็ใส่ขนมลงไปอ่ะ แล้วก็เป็นเอาไว้จิ้มฟันจิ้มอ่ะ แล้วก็มากินเป็นก้อนๆ อร่อยอร่อย เราเอาไว้ทำก็ได้ ให้พ่อแม่กินอ่ะ วันเกิดอะไรแบบนี้ นี่ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ